ช่อง3เปิดตัวละครใหม่ พระนางคู่นี้เคมีเข้ากันเหลือเชื่อ เดินเครื่องถ่ายทำกันไปแล้วสำหรับน่านฟ้าชลาลัย ผลงานละครเรื่องใหม่ของช่อง3และผู้จัดเจษ ณัฐพงษ์ที่ได้เจมส์มา และณิชา ณัฏฐณิชามาประกบคู่กันเป็นครั้งแรก แต่เหลือเชื่อว่าจากภาพทั้งภาพและคลิปที่ปล่อยออกมา เคมีของทั้งคู่ดูเข้ากันได้ดีมาก เรียกว่าเพิ่มความน่าสนใจให้ละครเรื่องนี้ได้มากเลยทีเดียว สำหรับน่านฟ้าชลาลัยสร้างจากบทประพันธ์ซ่อนกลิ่นเล่าเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชายหนุ่มหญิงสาวที่ผูกพันกันมาทั้งชีวิต สำหรับน่านตะวันชลาลัยคือน้องน้อยที่เขาเคยอยากมีตลอดมา เด็กชายคิดว่าจะเป็นพี่ชายที่ปกป้องดูแลน้องสาวที่น่ารักตลอดไป ทว่าโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของชลาลัยในคืนนั้นกลับเปลี่ยนความรู้สึกที่เขามีต่อครอบครัวของตนเองอย่างสิ้นเชิง น่านตะวันทำได้เพียงปกป้องน้องสาวสุดที่รัก แต่ไม่อาจปกป้องครอบครัวของเธอเอาไว้ได้ จวบจนโตใหญ่ น่านตะวันมีทุกสิ่งที่ต้องการ สิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตยังคงเป็นเด็กหญิงคนเดิม ที่วันนี้กลายเป็นสาวสวยสะพรั่ง ความทรงจำที่งดงามในวัยเยาว์ไม่เคยแปรเปลี่ยน ทว่าในหัวใจของพี่ชายกับน้องสาวกลับมีความรักของชายหนุ่มกับหญิงสาวซุกซ่อนอยู่ ราวกับโชคชะตาเล่นตลก ลิขิตใครอีกคนเข้ามาเกี่ยวข้องกับผู้เป็นดวงใจของน่านตะวัน และฟ้าครามก็พร้อมจะต่อสู้เพื่อเอาชนะใจหญิงสาวกับพี่ชายต่างสายเลือดของเธอ รักของสามเราจะเป็นในทิศทางใด ติดตามชมได้เร็วๆนี้ทางช่อง3